เดินตากฝน ฝนตกนะคะ วันนี้ เนี่ยค่ะ ตกเยอะด้วย คุยไม่ได้นะคะ <laughs> ฝนตก วิ่งวิ่ง <coughs> โอ้ตรงนี้เละหมดติ โอ้ เดินกว่าจะถึง อืม <coughs> อืม <coughs> คอแห้ง โอ้ย โอ้ อืม ร้านอาหาร มีร้านอาหารนะคะแถวนี้ เนี่ยตอนนั้นตอนที่ยายมาถ่าย ที่ว่าใบไม้เหลืองๆเนี่ยมันจะเป็นซุ้มแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ยังเขียวอยู่นะคะ ต้องรอใกล้หน้าหนาว มันถึงจะเหลือง ตอนนี้มาถ่ายเขียวๆให้ดูนะคะ ยายเดินก็อาจจะกล้องก็อาจจะสั่นหน่อยนะคะ กล้องสั่น อืม วันนี้ฝนตกทั้งวันค่ะ <coughs> อืม ให้ดูไปทุกที่ โอ้ย อันนี้หุ่นนะคะ <coughs> เดี๋ยวก็จะเดินผ่านสวนดอกไม้นะคะ ไม่รู้จะนั่นหรือเปล่า ดูฝนจะตกหรือเปล่า แต่ตอนนี้ฝนมันก็ตกอยู่ แต่ว่ามันตกแรงหรือเปล่า ถ้าตกไม่แรงยายก็จะแวบเข้าไป เดินสักแป๊บหนึ่งยายก็กางร่มอยู่นะคะ บ้านเรามันเป็นบ้าน บ้านอะไรก็ไม่รู้ แต่นี่มันเป็นดอกไม้นะคะ ยายก็จำชื่อไม่ได้ <coughs> มีท่ารถแท็กซี่ อืม เฮ้อ เดินเดินเดิน นี่ค่ะ ใบไม้บางบางต้นมันก็ร่วงนะคะแบบนี้ ยายอยากเข้าไปหา มันไม่มี อันนี้มันเดินมาถึงโรงแรมแล้วนะคะ ร้านพิซซ่าเขาขายกลางคืนค่ะ ตรงนี้ ขายกลางคืน ไหนๆมาแล้วก็เดินไปสักหน่อยเนาะ ไม่ต้องไปตรงนี้ มาเราเดินไป วันนั้นที่เขาจัดงานเราจัดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเดินออกไปนู่นเลย ไปตรงน้ำพุนะคะ อ่าสวนหย่อมนะคะ สวนหย่อม หญ้าก็เขียวดีจังเลยนะคะ สั่นไหม อาจจะสั่นนิดหน่อยนะคะ ยายก็จะถ่าย อันนี้เอาแค่แปดนาที ไม่ต้องถึงสิบ ยายก็ถ่ายของยายไปเรื่อยแปดมั่งสิบมั่งแล้วแต่ เดินไปโอ้นี่เขา เขาทำอะไรไว้ตรงนี้เห็นไหมคะแบบเป็นตุ๊กตาตัวหุ่น เอาลวดเอาอะไรทำ เห็นไหมคะ สวัสดีนะคะ